สกอตเบิร์ด <laughs> ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสุขุสุคนเด้อพี่น้อง อันกาพอดีอันบ่าวอึ่งเขยภูไทเนาะก็ได้ สั่ง จานดาวเทียมพี่น้องสั่งมาแต่ Lazada พี่น้อง พอดีเอาขามมาแต่ ฝั่งประเทศไทยเนาะ ก็เพราะบ่ทันได้แกะเบิ่งพี่น้องเลย ว่าทางในน่ะมันสิเขาจัดมาก็สิครบบ่นะพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้องที่ได้สั่งเครื่องจาก Lazada เนาะ บ่เคยสั่งจักเทื่อพี่น้องเลยลองสั่งเบิ่งก็ ส่งมาฮอดได้อีหลีพี่น้องแต่บ่ทันได้แกะเบิ่งพี่น้องเลย สั่งเป็นอันยี่ห้อของอัน พี เอส ไอ พี่น้อง จานดาวเทียมเดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันมาแกะเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิได้ตามเฮาสั่งบ่นะพี่น้องเครื่อง นี่ เครื่องที่สั่งมาพี่น้องเลยสั่งแต่วันที่ วันที่ห้าวันที่ห้า วันที่ห้าที่หกนี่แหละพี่น้อง ได้ มาฮอดกับวันที่เจ็ดวันที่แปดพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาแกะเบิ่งก่อนเนาะ แกะเบิ่งภายในนำกันพี่น้อง แกะเบิ่งก่อนลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเลย ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยสั่งเครื่อง โอ้เขาเจ้าแพ็คมาอย่างดีเลยพี่น้องเลยแพ็ค คักแน่เลยนี่ แพ็คเครื่องมา เดี๋ยวแกะมึง จะแกะขางได้เนาะพี่น้องเนาะบาดนี้หาบนแกะก่อน โอ้ยเนื้อแกะก็ได้ ค่อยแกะแงะไป โอ้ ไปตามเป้าได้พี่น้องเลย ถือว่า มาตามมา มาตามมันที่เขาสั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง หาสั่งเป็นจานดำของ พี เอส ไอ เนาะก็ได้ตามเป้าหมายเลยพี่น้องเป็นของ พี เอส ไอ เนาะ เดี๋ยวเราสิมา เบิ่งภายใน ภายอุปกรณ์ของมันเนาะ อ้าว โอ้ อันนี้ก็สิ เป็นอันแขนที่จับบอนหัวดูดมันพี่น้อง แขนจับหัวดูดมัน เดี๋ยวเราสิมาแกะเบิ่งอีกเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันเอาออกมาเบิดพี่น้อง อ้าว เด้พี่น้อง นี่ตัวนี้ก็น่าสิเป็นกล่องลับมันเนาะเบิ่ง กล่องลับมัน เอส ทู เอ็กซ์ เนาะขนาดบ่ผิดภาษาไทยเนาะพี่น้องเนาะ เป็น เอส ทู เอ็กซ์ เป็นกล่องของ พี เอส ไอ เนาะพี่น้อง ความละเอียดภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะ ก็ถือว่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะ รองรับระบบ เอส ดี รับชมภาพ คมชัด ครบทุกซีซั่นเนาะ ระบบ โอ ที เอ พี่น้องอัตโนมัติสองรายการ ซี พี ยู เนาะอันนี้นะ ประมวลผลรวดเร็วขึ้นเนาะ เออประหยัดไฟ อืมประหยัดไฟพร้อมพี่น้อง เอ่อดูหนังฟังเพลงผ่านช่อง ยู เอส บี และก็สามารถรับชมช่อง YouTube ผ่านอุปกรณ์เสริมเนาะ น่าสิเป็นอันมือถือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอัน ผ่านมือถือได้เนาะตัวนี้ อืม อันนี้ก็สิเป็นอุปกรณ์ของอัน บอนจับไปจานบนบนอันหลังมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นขามันพี่น้องเลย ขาเฮาติดตั้งจานเนาะ ขาติดตั้งกับใบมันเนาะ อืม อันนี้ก็สิน่าสิเป็นของอันตัว ข้อจับของหัวดูดมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นของ พี เอส ไอ คือกันเนาะ เป็นของ พี เอส ไอ เบิดพี่น้องเลยเนาะ หัวดูดอยู่ยังโอ้หัวดูดกะ หัวดูดก็เป็นของ พี เอส ไอ คือกันพี่น้อง โอเควันเนาะ เป็นของหัวดูด พี เอส ไอ คือกันพี่น้อง อืม นี่พี่น้องโอ้สายนี่ อย่างดีเลยเลยพี่น้องเลยเนี่ย สายเนี่ยเป็นของแท้เลยพี่น้องเลย เป็นของอ่าสายของ พี เอส ไอ วะเนี่ย เนาะถือว่าสายก็ถือว่า แน่นหนาเนาะพี่น้อง นี่ก็สิแม่นนั่นอุปกรณ์ยางที่เราซุบกันน้ำบนหัวดูดมันเนาะ เวลาต่อสายเขาเนาะ อืมถือว่า เครื่องที่เราสั่งมากะ พอใจเนาะพี่น้องถืออกถือใจเนาะ ถือว่าโอเคเนาะ ครั้งแรกพี่น้องที่ได้สั่งเครื่องมาแต่จาก Lazada เนาะ เพราะว่า ก็มีพี่น้องอยู่ ฝั่งประเทศไทยพี่น้องเลย มาสิมาลองประกอบเบิ่งเด้อพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าสิประกอบถือถือระบบมันบ่เนาะ ว่าสิประกอบเป็นบ่นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าประกอบผิดประกอบบ่ถูกเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาได้ทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องว่าบ่าวอึ่งเขยภูไทสิประกอบถือบ่นะพี่น้องคันว่าบ่ได้ประกอบผิดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาสายกันเลยพี่น้อง ปากบ่อยากขาด น่าสิแม่นเด้อนี่ เดี๋ยวสิใส่กระแจยึดมันแน่นบ่เนาะ เคยประกอบจักเทื่อพี่น้องเลยครั้งแรก ฮะ บ่ฮู้ว่าจักสิประกอบถูกหรือบ่ถูกพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวใดผิด บ่ถูกก็คอมเมนต์ คอมเมนต์คอมคอมเมนต์มา บอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ และก็ครั้งแรกพี่น้องที่ได้สั่งเครื่องมาจาก Lazada เนาะ ลองสั่งเบิ่งพี่น้องเพราะว่าเฮาก็มี ญาติพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะก็เลยเอา ที่อยู่และก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดอำเภอเนาะ เอามากรอกใส่อยู่บน Lazada ที่เฮาสั่งเครื่องเนาะพี่น้องก็ถือว่าได้ผลพี่น้อง หลังจากกันเอาลงอยู่บ้านพี่น้องแล้วก็ เพิ่นก็ได้ อ่าใส่เรือมาพี่น้องเพราะว่า บ้านนั้น บ่าวอึ่งเขยภูไทนี่เป็นบ้านที่ติดกับแม่น้ำคองพี่น้องติดกับชายแดนไทยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย ตะละบิดก็ได้ ตะละบิดก็หาจับเอาแถวนี้เลยพี่น้องเลย น่าสิแนวนี้เนาะ สิประกอบสายแล้วบัดนี้เนาะ สายเราสั่งมานี่สิบห้าเมตร อ่าสิลงมาหั่นเนาะหั่น โอ้ยสกอตเบิดซ้ำพี่น้องเลยสกอตเบิด <laughs> พี่น้องเอ้ยล่ะ อ่าเดี๋ยวสิตัดต่อไป การติดตั้งเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเราสิลองติดตั้งเบิ่งเนาะ เอาก็สิได้ขึ้นเอาขึ้นซาเล้งเลยพี่น้องเอ้ย เป็นรถ จับซาเล้งมัน ใส่ซาเล้งไป ใส่ท้ายซาเล้งไปเลยบัดนี้ เก็บอุปกรณ์ก่อนบัดนี้ อุปกรณ์ อิหยัง อ้าว ปืนยิงเนาะ ปืนยิงกระแจ เก็บไป กล่องรับสัญญาณ โอ้ท่านใครเบิ่งพี่จำพี่น้องเลยท่านใครเบิ่งกล่อง เดี๋ยวไปใครบัตรติดตั้งเนาะ เสียเวลา เสียเวลาการติดตั้งครับ ถือว่าครบเนาะบัดนี้ ออกเดินทางก่อนบัดนี้ อ่าพี่น้องก็ถือว่า เฮาก็ยึดเสาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ มีแต่เฮาสิ ติดตั้ง หาสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ก็ถือว่ายึด แน่นโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกในชีวิต ลองติดตั้งสัญญาณจานดาวเทียมยี่ห้อ พี เอส ไอ ให้ทางพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะแล้วก็ฝั่งลาวเบิ่งเนาะว่าอันบ่าวอึ่งเขยผู้ไทยสิติดตั้งจานสัญญาณผ่านบ่เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ว่าติดตั้งถึงระบบแล้วก็ยกโป้มาแหน่เด้อพี่น้องคอมเมนต์มาแหน่ถ้าว่าติดตั้งผิดพลาดแล้วก็ตัวใดที่ว่าบ่ถูกก็อย่าลืมให้พี่น้องคอมเมนต์อยู่ใต้ลุ่มทางอัน YouTube เนาะพี่น้องเนาะ YouTube อันชื่อช่อง YouTube กะบ่าวอึ่งเขยผู้ไทยเนาะเปลี่ยนชื่อชื่อช่องใหม่แล้วพี่น้องเอาฮะก็สิลองมาติดตั้งสัญญาณเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเลี้ยวเข้าไปติดตั้งอยู่ในนำกันอ่ะพี่น้องฮะสิเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ประกอบสายก่อนเนาะโอ้ยยากลำบากพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องใส่ทีวีติดตั้งแล้วเนาะเพื่อเฮาเบิ่งสัญญาณมันเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาติดตั้งเบิ่งอุปกรณ์ของกล่องก่อนพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องกล่องเป็นกล่องสีดำ พี เอส ไอ เอ็กซ์ ทู เอ็กซ์ S S ทู เอ็กซ์ อ่าอุปกรณ์อยู่ในกล่องก็มีรีโมทเนาะพี่น้องแล้วก็มีสาย เอส ดี สำหรับมาใส่ทีวีจอแบนเนาะพี่น้องถ้าทีวีรุ่นเก่าเป็นจอก้นนี่นี่เราต้องใส่สาย เอ วี นี่พี่น้องตัวนี้เราสิบ่ได้ใส่มันเนาะเพราะว่ามันต้องต่อกับอุปกรณ์ทีวีจอแบนพี่น้องโอ้ยแล้วก็อยู่ในกล่องมันนี่รีโมท พี เอส ไอ และก็ถ่านมาจากโรงงานเนาะแล้วก็สาย เอส ดี เนาะแต่ว่าทีวีรุ่นเก่าเขาสิใช้สาย เอ วี มาพี่น้องมาประกอบและติดตั้งนำกันพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิติดตั้งสัญญาณผ่านบ่เนาะพี่น้องเนาะเสียบตามสีเด้อพี่น้องขาวใส่สีขาวแดงใส่สีแดงเหลืองใส่สีเหลืองเหลืองสิเป็นนั่นมองภาพมันเนาะสายภาพแดงกับขาวเนี่ยเป็นสายเสียงพี่น้องเสียงสายเสียงครัวออกสายออกครัวเนาะนี่อาสิหันเขาต่อเขา อืมบ่เคยติดตั้งจักเทื่อพี่น้องเลยครั้งแรก เพราะว่าเราต้องจานน้อยมันจะเป็นของ เค ยู แม่นบ่พี่น้อง ถ้าจานตะแกรงสิเป็นของ C band เนาะ แต่ว่าเราสิมาตั้งเป็นของ เค ยู เบิ่งเด้อพี่น้อง ผ่านบ่เดี๋ยวเราไปสิอั่นตัดต่อบัตรมันได้เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิได้เบรกคลิปเบิ่งซะก่อนพี่น้อง แต่ว่าเราติดตั้ง มีภาพมีเสียงมาเลยเนาะ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเช็คเบิ่งสัญญาณอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะมีท่านศาสตราจารย์ท่านหนึ่งเป็นคนที่นำสารสกัด
เอาพี่น้องก็ถือว่า
มารวมกันอยู่ในกาแฟนกฮูกสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยคือในเรื่องของน้ำตาล
การติดตั้งเฮาก็ ถือว่าสัญญาณขึ้นเนาะ
นะครับที่ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่สารสกัดที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะอย่างที่สองคือในเรื่องของครีมเทียมครับ
ความแรงสัญญาณก็ เจ็ดสิบห้าเนาะคุณภาพสัญญาณก็แปดสิบเนาะ เดี๋ยวเราสิมาถอดปลั๊กและเสียบใหม่เนาะ
มีความมันมีความอร่อยเหมือนกาแฟที่แบบทั่วไปเลยแต่อันเนี้ยไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานศูนย์เปอร์เซ็นต์
มันสิ โอทีเอเฮาบ่เนาะพี่น้องเนาะลองเบิ่ง เดี๋ยวเราสิถอดปลั๊กออกเสียบใหม่ โอ้โทษปลั๊กไฟกับพี่น้องเลย นี่พี่น้องหลังจากเราถอดปลั๊กแล้วเราเสียบใหม่เนาะ มันสิกำลังอัปเดตดาวเทียมเนาะกำลังดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เนาะพี่น้อง โปรดรอสักครู่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันอัปโปรแกรม ลงก่อนเนาะพี่น้อง อ่าก็ถือว่า การติดตั้งของ เฮาก็ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะติดของอัน อ่า อึ่งเขยผู้ไทยก็ถือว่าติดตั้งสัญญาณเป็นที่เรียบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง มันกำลังอัปเกรดดาวเทียมกำลังดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรารอสักครู่รอให้มันประมวลผลแล้วเนาะพี่น้อง จนส่องมันมาเนาะก็ถือว่าจบ ภารกิจเนาะพี่น้อง อ่ะ อย่าลืมมันฝากกดติดตามเด้อพี่น้องผู้ใดที่เขาเบิ่งมาช่อง บ่าวอึ่งเขยผู้ไทยเนาะผู้ใดที่เขามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามมันช่อง บ่าวอึ่งเขยผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อเอา ก็ถือว่าภารกิจสมบูรณ์เนาะพี่น้องก็สิได้ ลาก่อนพี่น้องลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพี่น้อง อ่ะมื้อนี้สิขอคำว่าสบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย